วันนี้ จะมาต้มน้ำมะตูมนะคะ ใส่บาตรตอนเช้า ถ้าเราทำเองคุณจะเห็นว่าน้ำมะตูมเนี่ยจะสีเข้มมาก แต่ถ้าเราไปซื้อเขาทาน ก็จะ น้ำใส และนี่จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ ตอนนี้เราต้มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักมะตูมขึ้นนะคะ เพื่อใส่น้ำตาลทรายไปเล็กน้อย หรือน้ำผึ้งก็ได้ น้ำตาลทรายเราจะใส่ประมาณนี้ค่ะ ต่อ หนึ่งหม้อก็จะไม่หวานนะคะ แต่ถ้าอยากจะหวานเพิ่มก็เป็นน้ำผึ้งใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอเคี่ยวจนเดือด เพราะตอนนี้ เราตัก มะตูมขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามะตูมตอนที่เราจะ ก่อนต้มเนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนะคะ มะตูมที่เราจะมาต้มนี้นะคะ เราต้องเลือก ใหม่ๆหน่อยนะคะ ใหม่เนี่ยก็จะสีอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ก็จะสีสดหน่อยค่ะ บางที่เราจะเห็นว่ามันจะเป็นสีคล้ำๆนะคะ นั่นก็คือข้าวเก่า อันนี้จะเป็นมะตูมทำใหม่ ดังนั้นเวลาต้มก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ดังนั้นก็อันนี้คือ ต้ม ถามว่าต้มหม้อเมื่อกี้เนี่ยใช้เท่าไหร่ ก็ใช้มะตูมประมาณ25 ชิ้นนับดูแล้วนะคะ ประมาณ 25 ชิ้นก็ลงต้มไป ในน้ำหนึ่งหม้อ เพื่อจะได้ตักน้ำปานะถวายตอนเมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วเราจะเห็นว่าน้ำมะตูมจะออกสีนี้นะคะ เราก็จะทิ้ง ให้เย็นสักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะ ตักหรือตวงใส่ขวด เพื่อตอนเช้าจะได้ ไว้ดื่มใส่ตู้เย็นหรือจะดื่มร้อนๆเลยก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มะตูมนี่มีผลทางสุขภาพมากมายเช่นรักษาท้อง ลำไส้นะคะ บำรุงหัวใจ อันนี้ท่านสมาชิกถ้าอยากทราบคุณสมบัติของมะตูมก็ไปเปิดใน Google ดูได้เลยนะคะ ดังนั้นดิฉันก็จะเวลา คือต้มน้ำสุขภาพทานก็จะมีน้ำมะตูมน้ำขิง น้ำเสาวรส ที่น้ำเสาวรสแล้วก็น้ำกระชายที่เราอยากทำทานเองเราทำโดยละรสเข้มข้นไม่ซื้อเข้ากินก็จะจางมากนะคะแม้กระทั่งน้ำ ดอกเก๊กฮวยอย่างเงี้ยค่ะจะจางมากแล้วก็จะออกหวานดังนั้นทางที่ดีตอนนี้เราเอาสุขภาพสำคัญที่สุด เราก็ดูแลสุขภาพด้วยกันทำเองง่ายๆอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะแล้วก็ลดต้นทุนมาก อย่างมะตูมเมื่อกี้เนี่ยถุงละ90 บาทเนี่ยเราใช้ต้มได้ประมาณ 6-7 ครั้งเลยนะคะถ้าเราไปกินไปดื่มที่ร้านเนี่ยกาหนึ่งก็45 บาท หรือแก้วหนึ่งก็25 บาทใส่น้ำแข็งนะคะมันก็แล้วก็ใสมากดังนั้นก็อยากให้สมาชิกทุกคน ลองมาทำ อะไรง่ายๆรับทานเองที่บ้านนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูตอนเราตวงใส่ขวดให้เรียบร้อย